ท่านผู้ชมคะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรานะฮะเราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็แจ้งเราได้นะฮะพี่เกิดผลทั่วประเทศนะคะอย่างในขณะเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนเราอยากให้พี่น้องประชาชนมีรายได้กันเนี่ยนะฮะจะได้สบายใจนะฮะดำเนินชีวิตกันได้อย่างปกติสุขนะฮะถามพี่เกิดผลเลยพี่เกิดผลเคยไปเที่ยวเมืองอุดรธานีบ้างไหมคะ
ครับ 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 ผมก็เกิดที่อุดรธานีนะครับ
อ้าวเหรอเด็กอุดรเหรอคะ
ใช่
อ้าว
โอ้แต่ว่าแต่ก่อนนั้นนะผมเกิดที่อุดรแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมพัฒนาเป็นคนหนองบัวลำพูแล้ว
โอ้พัฒนา
นะขยับขยายใช่ไหมคะขยับขยายนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะต้องบอกท่านผู้ชมเลยค่ะว่าเราเองก็อยากให้ทุกๆพื้นที่เนี่ยนะฮะมีเรื่องของการทำมาหากินสะดวกพี่น้องประชาชนมีความสุขนะฮะเราไปดูอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือที่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดใหญ่ของภาคอีสานนะฮะวันนี้ค่ะเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะฮะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยค่ะท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมนะฮะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าวันชัย
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนั้นเด็กอุดรค่ะท่านคะ
ครับ
เออเดี๋ยวนี้เป็นคนหนองบัวลำพูแล้วครับ
เป็นคนหนองบัวลำพูนะฮะขยายออกมาใช่ไหม
พัฒนาขึ้น
ครับ
คะนะต้องถามท่านผู้ว่าวันชัยนะเพราะว่าทุกวันนี้อุดรธานีเนี่ยเราทราบว่าโอ้โหก็ คับคั่งไปด้วยพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็ชาวสปป.ลาวก็มาเที่ยวอุดรเราด้วยใช่ไหมท่าน
ครับ ครับ
เห็นบอกว่าเขาเรียกว่าเมืองสามธรรมเหรอคะอุดรธานี
เขาเรียกว่าเมืองสามธรรมะพลัส
อ๋อค่ะ
ธรรมะแรกก็เป็นเรื่องของธรรมะเมืองธรรมะ
พระพุทธศาสนาธรรมะเนี่ยนะฮะ
ที่ ธรรมะก็เป็นวิถีเป็น เรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นแหล่งกำเนิด ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะ
สาย พระอาจารย์ภูริพัตโตครับ
หลวงปู่มั่น ค่ะ
ยังจะเห็นได้จากที่โด่งดังมานะครับก็เป็นพระอาจารย์หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ
ค่ะ
หรือพระธรรมวิสุทธิมงคล
ค่ะ
นะครับอีกรูปก็พระราช ธรรมวชิรากรหรือ หลวงตาอินทวายสันตุสโก
ค่ะ
ปัจจุบันท่านก็อยู่ที่ วัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมะเป็นวิถี นะครับ
ธรรมแรก
ครับ
ธรรมะนะคะ
ธรรมที่สองก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
ในอุดรธานีก็จะมีแหล่งธรรมชาติมากมายที่ดังๆ ก็ทะเลบัวแดง
อืม
เป็นแหล่งธรรมชาติที่ใหญ่โตมากมีพื้นที่ถึง 28,000 ไร่นะครับ
ค่ะ
เป็นทะเล น้ำจืดที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ทุกปีก็จะมีคนเดินทางไปท่องเที่ยวจำนวนมาก
ค่ะ อือฮึ
นอกจากจะมี นี่ก็จะมี เรื่องของ คือเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับก็บอกว่าพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีเป็นเหมือนผีเสื้อคล้ายผีเสื้อ
ค่ะ
ตัวใหญ่ที่กำลังกระพือปีก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็จะเป็นลอนเป็นภูเขาเป็นที่สูง ถ้าเป็นลอนก็เป็นลอนไม่ลอนเตี้ยๆนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วจะประกอบด้วย อะไร อุทยานแห่งชาติหรือป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย21 แห่ง
โอ
เยอะมากนะครับแล้วมีสภาพที่สมบูรณ์มาก
้ ค่ะ ค่ะทั้งธรรมะธรรมชาตินะคะ
นะครับ นี่ธรรมชาตินะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมและอารยธรรม
โอ้ค่ะ
วัฒนธรรมเนี่ยเนื่องจากว่าคนในพื้นที่อุดรธานีก็จะมีคนที่มาจากหลายแหล่งนะครับ ทั้งลาวปัจจุบันก็จะมีคนจีนที่อาศัยอยู่มา
อืม
นานพอสมควรแล้วก็ยังมีเวียดนามที่สมัยลุงโฮเข้ามาตั้งถิ่นฐาน
ค่ะ
นะครับก็เลยมีวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก
อืม
นะครับเลยพอมีคนหลากหลายยังมีอารยธรรมที่หลากหลายด้วยเรา ได้เป็นแหล่งมรดกโลก2แห่ง
อืมค่ะ
แห่งแรกก็ที่บ้านเชียงก็จะมี ถึง 5,000 ปี
ค่ะใช่ๆค่ะ
ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ที่องค์การยูเนสโกได้ยก เป็นมรดกโลกและก็ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นี้เองก็ที่ประชุมกรรมการบริหารมรดกโลกที่นิวเดลี
อืมค่ะ
ประเทศอินเดียก็ได้ประกาศให้ภูพระบาทเป็น มรดกโลกแห่งที่2 นะครับ
ค่ะ น่าสนใจนะคะ
ก็ นำมาซึ่งความยินดีปรีดาต่อคนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพราะเราก็เป็นจังหวัดเดียวที่มี2มรดกโลก
ค่ะ
เลย
บ่าค่ะ
ยึดหัวหาดกันเลย มาจังหวัดเดียวเที่ยว2มรดกโลก
พอฟังอย่างนี้ยิ่งอยากไปต้องถามพี่เกิดผลนะคนเกิดเมืองอุดรเคยไปภูพระบาทบ้างหรือยังคะ
ครับ
ไม่ได้ไปเลยไม่เคยไปครับ
ต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนได้แล้วนะคะภูพระบาทที่เป็นมรดกโลกนี่ก็เลยเป็นที่มาของเมืองสามธรรม
ครับ
นะท่านผู้ว่าไม่ว่าจะเป็นธรรมะนะคะธรรมชาติแล้วก็เรื่องของ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมนะคะ
หรืออารยธรรมเนี่ย
ในทั้งสามธรรมที่ว่าเนี่ยนะคะแล้วในส่วนของพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากไปเที่ยวทุกวันนี้เรามีการเตรียมพร้อมรองรับดูแลนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าวันชัยคะ
คือจริงๆแล้วในจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางใน
ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับมีความพร้อมในเรื่องของการคมนาคม นะครับเรื่องของถนนหนทางเรื่องของการเดินทางทางอากาศยาน เรามีความพร้อมนะครับต่อไปก็จะมีเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่กำลัง
อ๋อ
พัฒนาอยู่นะครับนี่คือการเตรียมเรื่องของการสัญจรไปมา
ค่ะ
เรื่องของ ที่พักนะครับก็มีโรงแรม รองรับผู้คนมาเที่ยวเนี่ยเป็นหมื่นๆห้องนะครับ
อ๋อค่ะ
ยังมีร้านอาหารซึ่ง เขาบอกว่ามาอุดรก็มีแต่ของอร่อยนะครับ
มาอุดรต้องอ้วนกลับไป
ก็มีแต่ของอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพร้อมในเรื่องเหล่านี้นอกจากนั้นก็มีการจัดการนะครับในเรื่องของการเตรียม
<chuckles> ของกินอร่อยจริงๆ
เรื่องของความปลอดภัยทางถนนเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ
เนี่ยเราก็มีการเตรียมการนะครับ ถึงแม้เร็วๆเร็วๆเลยเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
เรื่องของการจัดงานเนี่ยเราก็จะมี เรื่องของการคณะกรรมการคณะทำงานในแต่ละระดับขึ้นมาดูแลเพื่อให้มีความพร้อม
อือฮึ
ในการที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการที่จะรองรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียน
ค่ะในจังหวัดอุดรธานีนะฮะท่านผู้ชมคะหลายๆท่านบอกเรารู้อยู่แล้วว่าอุดรเป็นจังหวัดใหญ่
ครับ
นะฮะที่เที่ยวเยอะหลากหลายทีเดียวนะฮะถามพี่เกิดผลในฐานะเด็กอุดรเนี่ยนะฮะคนอุดรเก่าเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงอุดรเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนนึกถึงอะไรอะสมัยก่อน
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมก็รู้แต่บ้านเชียงแหละครับ <laughs>
<laughs> ใช่สมัยก่อนจริงๆนะฮะแต่บ้านเชียงนี่คุ้มค่ามากเลยใช่ไหมท่านผู้ว่าต้องไปพิพิธภัณฑ์เขาดีมากนะฮะ
5,000 ปี ครับ ครับ เครื่องมือเครื่องใช้
อือฮึ
กระดูกสัตว์โบราณ
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับก็มีอารยธรรมที่บ่งบอกให้เห็น อารยธรรมของบ้านเชียงนี่ 5,000 ปีนะครับแต่ถ้าเป็นภูพระบาทที่ได้มรดกโลกแห่งที่2เนี่ย 3,000 มาจนถึง 2,500 ปีก่อนประวัติศาสตร์
พอพูดถึงภูพระบาทอยากให้ผู้ว่าวันชัยได้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะในฐานะเราได้เป็นมรดกโลกล่าสุดด้วยนะ
ครับ
เสน่ห์ของภูพระบาทอะไรที่ท่านผู้ว่าบอกว่าอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศหรือแม้แต่ชาวต่างชาติก็ตามให้ไปเยือนให้ไปชมกันนะฮะท่านผู้ว่าคะ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเรื่องของ ภูพระบาทนี่นะครับก็จะเป็น ร่องรอยของอารยธรรมมนุษย์
อืม
สมัยโบราณนะครับ
ค่ะ
บนภูคือมีมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา present หรือนำเสนอเพื่อให้ได้มาซึ่งความเป็นมรดกโลกแต่จริงๆเนี่ยมันตอนที่ได้เนี่ยเขาขอให้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น
อ๋อ
วัฒนธรรมสีมาสีมาก็ที่เราเรียกว่าพัทธสีมาหรือเสมาหรือปริมณฑลในการ
อ๋อ บอกพื้นที่โบสถ์สังฆกรรมอืมค่ะ
ทำของ สังฆกรรม เนี่ยครับ ถ้าเราไปเราก็จะเห็นใบเสมาที่ตั้งอยู่ขนาดใหญ่
ค่ะ
เยอะพอสมควรเลยนะครับให้เห็นก็เป็นปริมณฑลในการแต่ไม่ได้หมายถึงเฉพาะอุทยานแห่งชาติภูพระบาทนะครับยังมีวัดพระพุทธบาท
ค่ะ
บัวบกบัวบานบัวบาน
โอ้โหหลากหลายเลยนะฮะที่อุดร
ครับที่สองแหล่งถึงจะรวมกันเป็นวัฒนธรรมสีมาที่นำเสนอสู่การเป็นมรดกโลกนะครับ
นี่พวกเรานะฮะ
ก็จะมีหอนางอุสามี เยอะแยะเลยนะครับท่านไปเที่ยวชมมันจะเป็นแหล่งที่สำหรับเราจะศึกษาหาความรู้นะครับ
อือหือรีบไป
ว่า เป็นการทำสังฆกรรมมีมาตรงพื้นที่นี้ตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนประวัติศาสตร์
ต้องรีบไปเลยนะมรดกโลกด้วยนะฮะแต่นอกเหนือจากมีเรื่องของมรดกโลกตรงนี้นะฮะยังมีกิจกรรมงานบุญด้วยนะฮะก็คืองานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีท้อค่ะ
ครับ
ซึ่งจะไปจัดวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนะฮะเป็นรูปแบบนะของการนิมนต์พระนักเทศ9รูปเทศต่อกันวันเดียวเลยนะฮะ9รูปนะฮะหลายคนบอกถ้าเกิดสมมุติว่ามีความทุกข์ไปออกมานี่ จะสุขออกมาเลยไหมฮะท่านผู้ว่าว่า
ครับ ก็คือการนิมนต์พระ9รูปมาเนี่ย เป็นงานที่ทาง จังหวัดอุดรธานีทาง
ภาคเอกชนนะคะ
ภาคเอกชนนะครับมีภาคเอกชนมี
ค่ะ
จังหวัดอุดรธานีมีกระทรวงวัฒนธรรมมีสำนักงานพุทธชาติ
นี่ครับมีรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราช่อง 5 ไปช่วยจัดด้วยนะฮะค่ะ
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยร่วมกันจัดขึ้นประกอบขึ้นเป็นการ เผยแพร่หลักธรรมนะครับพระพุทธศาสนาเพื่อให้ผู้ที่สนใจหรือพุทธศาสนิกชนนะครับได้เข้ามา
ค่ะ
รับฟังนะครับมีพระถึง9รูปนะครับซึ่งตอนนี้การเตรียมงานก็ เราก็มีความพร้อมในการจะต้อนรับ ผู้ที่มาร่วมงานมีเทศมีทอล์กนะครับเพราะว่า
ค่ะ
งานก็จะ
เห็นบอกจัดแต่เช้าเลยใช่ไหมท่าน
ในวัน อาทิตย์ที่25นี้ตั้งแต่เช้านะครับ
ค่ะแล้วก็ในช่วงต้นของงานนะท่านผู้ว่าเห็นว่าทางจังหวัดก็จะได้มีการจัดเจริญพระพุทธมนต์สำคัญด้วยใช่ไหมท่านผู้ว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะโดย
ก็ต้องมี พระคุณเจ้าในพื้นที่นะครับที่
ค่ะ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้มาเจริญพระพุทธมนต์ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน
ค่ะแล้วก็จะมีพระสงฆ์นะฮะอย่างเช่นหลวงตาเยื้อนขันติพโลจากจังหวัดสุรินทร์นะพระอาจารย์ประสงค์ปริตปุณโญอดีตเจ้าวาดวัดป่าชิคาโกสหรัฐอเมริกาก็มานะท่านพระครูวินัยทรกิติศักดิ์จากวัดโพท่าเตียนนะคะพระครูประหลัดราชันยอดนักแลนะพระอาจารย์ศักดาจังหวัดตราดพระอาจารย์วีรพลนะผู้ช่วยเจ้าวัดวัดโพนะก็จะไปด้วยแล้วก็ยังมีท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรด้วยนะคะ
ครับ
หลวงพ่อชันชัยใช่ไหมฮะท่านผู้ว่านะคะ
ใช่ครับ พระราชวชิรวิสุทธิ์ หลวงพ่อจันชัย
ค่ะท่านก็เป็นพระนักเทศอีกรูปหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ยังมี
ครับเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์
อ๋อค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีพระอาจารย์อดิศักดิ์นะฮะพระประหลัดบัณฑิตนะทั้งหมดนี้9รูปก็จะได้มาแสดงธรรมกันเห็นบอกว่าพี่น้องชาวอุดรเนี่ยโอ้โหสนใจในเรื่องของธรรมะเยอะมากเลยใช่ไหมท่านผู้ว่าเพราะอะไรคะ
ว่าก็เนื่องจากก็อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นเราเป็นสามธรรมะพัฒน์ธรรมะแรกก็เรื่องของมีแต่ เกจิอาจารย์นะครับผมชอบเรียกเกจิอาจารย์แต่ก็เรียกพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในการที่จะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะครับก็มีความหลากหลายนะครับมี พระ ที่มาเป็นองค์ปาฐกองค์เทศเนี่ยหลาย องค์เนี่ยก็จะได้มีความแตกฉานได้เรียนรู้ในหลักธรรมที่แต่ละองค์ได้นำเสนอได้เทศให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจได้เข้ามารับฟัง
เราจะได้เก็บนำหลักธรรม
ครับ
มาใช้ในการดำเนินชีวิตนะ
ครับ
ถามท่านผู้ว่านะฮะเขาบอกว่าเป็นท่านผู้ว่านี่โอ้โห งานหนักงานเยอะงานเครียดเวลาท่านผู้ว่าเครียดนี่นำหลักธรรมข้อไหนไปใช้กับท่านผู้ว่าคะ
ก็ต้องสติอย่างเดียวเลย
ทำยังไงคะเวลาจะตั้งสติคนเป็นผู้ว่างานเยอะๆนี่เขาตั้งสติกันยังไงอย่างผู้ว่าอุดรธานีเนี่ย
สติสมาธิ สติสมาธิ ผม ก็สติจริงๆครับพอถึงเวลามีอะไรหนักหนาสาหัสสากรรจ์เราก็จะต้องนิ่งต้องพิจารณาเหตุมันเกิดจากอะไรค่อยๆมีสติผมว่าสำคัญที่สุดครับสติ
นี่คือเป็นสิ่งที่ท่านผู้ว่ายึดเลย
ครับ
นะฮะอย่างพี่เกิดผลเป็นทนายเนี่ยใช้หลักธรรมข้อไหนบ้างคะในการดำเนินชีวิตในการทำงานทนายความของเราเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความอดทนอดกลั้นนี่แหละครับ
อ๋อ
เพราะว่า อาชีพทนายความมันเป็นเรื่องของการตั้งความหวังของลูกความ ถ้าทนายความเองขาดสติขาดความอดทนก็นอกจากจะ นำพาไปสู่ทางหายนะก็คง <laughs> ใช่ไหมครับคือเราต้องมีสติในการดำเนินกระบวนการพิจารณาต่างๆขาดอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เหรอ ค่ะ
นอกจากองค์ความรู้ก็เป็นเรื่องของการพากเพียรวิริยะอุตสาหะด้วย ในการแสวงหาข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ
แสดงว่าหลักธรรมะนี่เข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนได้นะในทุกสาขาทุกสถานการณ์ก็ว่าได้นะฮะ
เรื่อง
ทุกเรื่องนะฮะทุกเรื่องนะฮะ
ขาดสติมาเป็นเรื่อง
นะฮะถ้าสติไม่อยู่แล้วก็ปัญหาตามนะ
ครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมก็เหลืออีกประมาณสัก 9 วันก็จะถึงงานนะฮะมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กแล้วท่านผู้ว่าวันชัยอยากจะฝากเชิญชวนนะฮะพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอุดรยังไงคะท่านคะ
ครับ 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 ก็ต้องเชิญชวนเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะเราจัดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
นะครับที่โรงแรมเซ็นทารา
ใช่ห้างเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลอุดร
ถ้า ครับก็เป็นความร่วมมือของโรงแรมเซ็นทารา
ค่ะ
ที่ต้องการจะ ร่วมบุญด้วยนะครับและเป็นสะพานบุญที่ ต้องการให้พระคุณเจ้าทั้ง9รูปเนี่ยได้มาสื่อสารได้มาเทศน์ได้มาสอนธรรมะให้กับพี่น้องประชาชนผู้สนใจ
ค่ะ
สิ่งอย่างนี้ไม่ได้หาง่ายนะครับ ก็ เมื่อเราร่วมมือกันทำแล้วงานนี้ก็คิดว่าจะต้อง ประสบความสำเร็จด้วยความ เรียบร้อยดีงาม
ค่ะก็เชิญชวนกันนะฮะอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนี้นะฮะที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะคะท่านผู้ว่าพร้อมกับชาวอุดรธานียินดีต้อนรับนะฮะพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมอย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
เอาละค่ะนะฮะเราได้รับรู้เรื่องราวดีๆแล้วบอกต่อๆกันไปด้วยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมและก็ทีมงานทุกคนดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ